ยินดีต้อนรับ Merry Christmas นี่มีต้นอะไรมาฝากด้วย <laughs> Merry Christmas นะคะ เดือนธันวาใช่ไหม วันนี้เป็นวันหยุดของใครบางคนนะคะ มาดูดวงกันดีกว่านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ มันเปิดด้วยได้ด้วยนะนี่จะมีลูกเล่นให้ทุกคนวับวับปุ๊บวับเห็นปะ <laughs> อย่าเครียดนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีค่ะนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่อยู่ในประเทศไทยต่างประเทศทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักการดูดวงดูแรนดอมดู pick a card นะคะ วันนี้นะคะใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าเครียดนะ โอ้อย่าไปเครียดมันชีวิตนะ คนเรามันมีเรื่องเครียดเยอะละไปเครียดอะไรมากมายเนาะถ้าเครียดมันจะทำให้เราแบบไม่มีกำลังกายและกำลังใจนะ อย่าเครียดนะ อันนี้เป็นไลฟ์สดนะทุกคนอย่ามานั่งเครียดนะ อยากให้ยิ้ม เพราะเราอะรู้เลยว่ามีบางคนอะเอ้ยมีแต่เรื่องเครียดไม่รู้จะเครียดอะไรนักหนา เออหัวข้อตามนั้นเลย จริงๆแล้วเขาอยากเขาคิดถึงคุณมากแต่เขาไม่กล้า แต่เขาไม่กล้าบอกคุณหรือเขาไม่กล้าทักคุณแค่นั้น ที่จริงแล้วว่าเขาคิดถึงคุณนะ แต่เขาแค่ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีความกล้า หรือกำลังที่จะรวบรวมความกล้าทักคุณเนาะ อันนี้นะเป็นต้นคริสต์มาสซื้อมา <laughs> น่ารักดีเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ มาฟังกันค่ะ นะคะปิดก่อนดีกว่า มันมีแสงไฟ เออ นะคะ จริงๆแล้วเขาคิดถึงคุณมากนะคะ แต่เขาไม่กล้าที่จะทักคุณ เขาคนนั้นเป็นใคร ให้ไพ่เล่าเรื่องเรนดอมคุณไปเรื่อยๆนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ว้าว คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่คุณค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ คือตัวเขาเองอะมีเรื่องที่เก็บเงียบเก็บงำความรู้สึกไว้ค่อนข้างเยอะมากๆนะ แต่เป็นคนที่มีความรัก มีพลังงานของความรักหรือออร่าในตัวเองอะค่อนข้างเยอะ คิดบวกคนนี้นะ Ace of Cup เป็นคนคิดบวก ใส่แว่นก็ได้นะ เออ เนี่ย ตาโตๆใส่แว่นนะ มีความรัก เออ มีความรัก มีความน่ารักมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งอยู่ในตัวอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนธาตุน้ำได้ค่ะ น้ำชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ แต่ในแรนดอมเนี้ยก็สามารถดูได้ทุกราศีนะ เออ แล้วก็ทุกวันค่ะ นะคะ จะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็จะมี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพุธหลักๆแล้วล่ะ วันพุธก็ได้นะคะ วันพุธก็ได้นะ เออ ธาตุน้ำวันพุธใช่ไหม ใจดี เออ คนใจดี หนุนนำ มีผู้ใหญ่รักและเมตตา เออ นะคะ คนวันศุกร์ได้ค่ะ ธาตุน้ำนะ วันพุธวันศุกร์ธาตุน้ำได้เลยนะคะ คนคนนี้นะ อ่ะ โอเคค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่มีผู้ใหญ่หนุนนำและเมตตา จริงๆแล้วเขาก็อยากทักคุณ เขาก็อยากคิดถึงคุณมากนะแต่เขาไม่กล้าทักแน่ไอ้ไอ้ ที่ไม่กล้าทักเนี่ยว่าทำอะไรให้คุณแบบน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจหรือเปล่าหรือเสียใจหรือเปล่าที่ไม่กล้าต้องมีความผิดหรือมีอะไรปิดบังแน่เลยใช่ไหม เออคิดแบบนั้นละเราก็คิดไปไกลละคือจริงๆแล้วอะเขาเป็นคนที่พูดแบบความรู้สึกออกมาเนี่ยไม่ค่อยเก่งหรอก ไม่ค่อยกระชับความรู้สึกที่มันอยู่ในใจของเขาอะให้ใครได้ล่วงรู้หรือให้ใครได้รับรู้หรอกคนคนนี้นะ ไม่ค่อยมี เขาเรียกว่าอะไรอะ passion หรือปฏิกิริยาหรือเอฟเฟกต์ กับคนอื่นค่อนข้างสักเท่าไหร่ ถ้าเขารู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ปลอดภัยหรือไม่มั่นคงทางด้านเรื่องความรักเนี่ย เขาก็มักจะไม่ค่อยพูดให้ใครได้ฟัง หรือให้ใครได้รับรู้ตรงนี้หรอกว่าเขาก็เก็บความรู้สึกเก่ง เก็บเก่งอะไรเก่ง แสดงออกไม่เก่ง ปากหนัก เออ อีโก้เยอะไหมก็เยอะ ถ้าอยู่ในตำแหน่งหรือผู้บริหารผู้เฮผู้แบบทำงานระดับสูงๆนี่โอ้ไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่ต้องรอเลย ไม่ต้องดูไม่ต้องสืบเลยว่าเขาอะจะมาในทิศทางแบบไหน มันก็เหมือนตัวเขาอะ เหมือนมีความพยายามแหละค่ะ มีความพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นพัฒนาขึ้นหรือมีเลเวลที่มัน พัฒนาขึ้นไปไกลยาวๆอะ ตัวเขาเองนะต้องการความรักแล้วนะคะตอนเนี้ย นะต้องการความรักแต่ไม่กล้า เพียงเพราะไม่พูดไม่กล้า เพราะว่ามีแต่คนแบบเสิร์ฟให้เออพูดให้เสิร์ฟให้เนี่ย พูดให้ให้เขาแบบอันเนี้ยเหมือนตัวเขาเองก็เคยตัวเหมือนกันเอาจริงๆอะคนคนนี้เคยตัวเหมือนแบบตัวเขา ไม่ค่อยแสดงออกทางด้านความรักสักเท่าไหร่เนาะ ไม่แสดงออกความรักไม่ แต่ไม่แต่มันเบื้องลึกภายในใจเขาอะ อาจจะมันเก็บ ในใจไว้ก็ได้อันเนี้ยเราไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกยังไง เรามาดูกันว่าคือจริงๆแล้วเขาเป็นยังไงกันแน่ งานเยอะรับผิดชอบเยอะเลย อบอุ่นนะ The Emperor ก็คือคนที่อบอุ่นมากๆนะ จริงๆเขาอบอุ่นนะ ถึงเขาจะไม่พูดนะเขาอบอุ่นนะคนคนนี้นะ เขากับคุณนะดีลประสานงานกันหรือคุยกัน อยู่เกือบตลอดแหละแต่ช่วงนี้อาจจะมาระหองระแหงจะระหองระแหงกันทำไมจ๊ะ จะปีใหม่แล้วจะคริสต์มาสแล้ว หันหน้าคุยกันจ้ะนะคะเขาว่า ถ้าอยากให้ความรักดีๆอะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ วันแรกของ วันส่งท้ายปีวันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็วันแรกของปีวันที่หนึ่ง ชีวิตมันจะได้ดีขึ้น เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะสเปะสปะ มันก็จะวุ่นวายไปหมด มันจะมีความวุ่นวาย มีความที่มันเป็นเหมือนแบบ วุ่นวายทั้งปีนะถ้าใครเชื่อเรื่องดวงเรื่องฮวงจุ้ยโหราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคนคนนี้นะ เป็นคนที่นิ่งสงบสยบปัญหาต่างๆธาตุน้ำค่ะจันทร์ศุกร์ก็ได้ค่ะราศี มีนกรกฎพิจิกได้ค่ะหนักแน่นมากๆมีเสน่ห์มากแล้วก็มีสติปัญญาที่ดีวาจาดีเรียกทรัพย์เนี่ยนะคะมี สง่างามเจ้าชู้ไหมแน่นอนค่ะเจ้าชู้ขี้น้อยใจนะคะขี้น้อยใจตรงอีกค่ะราศีพิจิกเขาเคยทำให้เราเสียใจค่ะอ่าใช่เขาเป็นคนที่ทำให้เราเสียใจแล้วก็ไม่ค่อยพูดไม่แสดงออกหรอกน้อยที่เขาจะแสดงออกให้เราฟัง บอกแล้วนะคะดูได้ทั้ง ทั้งธาตุหลายธาตุแล้วก็หลายวันแต่เน้นๆก็คือมันธาตุน้ำมันเนาะ <laughs> มีนกรกฎพิจิกแล้วก็ราอ่าจันทร์ศุกร์เอ้ยอังคารไม่ใช่ไม่ใช่พุธศุกร์ <laughs> ไปแล้วแม่หมอเนาะพุธศุกร์เนาะก็จะเป็นในรูปแบบแบบนี้เป็นคนหนักแน่นค่ะอ๋อตอนคริสต์มาสฉันเป็นคนหนักแน่นค่ะเป็นคนหนักแน่นนะหนักแน่นมากนะคะหนักแน่นแล้วก็ถ้ารักใครรักจริงไม่ติงนังจ้ะรักใครรักจริงไม่ติงนัง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีแบบโมเมนต์ภายในใจอ่ะเขาค่อนข้างเยอะมากๆนะ เก็บเงียบเก็บความรู้สึกเก่งอะไรเก่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยแสดงออกแล้วจนบางครั้งมันก็ เหมือนแบบเขาเสียคนรักดีๆหรือเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยไปหลายคนเหมือนกันนะเออนะคะแล้วครั้งเนี้ยมันเป็นครั้งที่มันเป็นเหมือนแบบแล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอ่อนหวานอ่อนโยนแน่นอนถ้าคนอ่อนหวานอ่อนโยนเนี่ย ถ้าสุกก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากเจ้าชู้นะคะเป็นคนที่เจ้าชู้ มีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายคำพูดวาจาดีนะคะคำพูดวาจาดีอ่อนหวานกริยานุ่มนวลนะคะคนคนนี้มีเสน่ห์มากๆนะคะไม่แปลกค่ะที่จะมีคนเข้าหาเขาเยอะคนชอบคุยกับเขาหรือดีลกับเขาเขาอะจริงๆอะภายนอกเขาจะดูแบบเข้มแข็งเข้มแข็งเนาะแต่ภายในเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความกล้าสักเท่าไหร่ยิ่งเขาเจอคุณคุณเก่งกว่าหรือคุณแกร่งกว่าคุณไม่ค่อยกลัวค่ะคุณอะเผชิญต่อโลกภายนอกได้คุณยอมรับในสภาพแวดล้อมหรือสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่ตัวเขาอะยอมรับ passion ที่มันเกิดไม่ค่อยได้เขาก็เลยคิดว่าสิ่งที่เขากำลังเจออยู่ตรงนี้มันไม่ค่อยโอเคสำหรับเขาแล้วก็ดาบค่ะธาตุลมค่ะชาวราศี กุมเมถุนตุลค่ะธาตุลมธาตุลมเนี่ยนะคะจะเป็นคนลมพัดลมเพ แต่คีปลุกนะคนคนนี้คีปเก็บความรู้สึกนะคะธาตุลมเออเอาสิธาตุลมนะคะ ลมนะคะก็อังคารนะคะคนธาตุลมก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบลมพัดลมเพ ชอบทำอะไรตามใจตัวเอง เออชอบทำอะไรตามใจตัวเองชอบมุทะลุดุดันชอบทำให้คนอื่น แบบประทับใจแต่ทำเร็วเกินไปเออไม่ค่อยพูดแต่ทำเร็วยิ่งเฉพาะเรื่องงานเนี่ยมันมักจะเป็นข้อดีของเขามากๆเลยแต่ว่าทางด้านเรื่องความรักเขาเหมือนตัวเขาอ่อนหัดต่อความรักมากๆเลย เขาอ่อนหัดต่อความรักนะเขาเหมือนตัวเขาเหมือนไม่ค่อย ได้เรียนรู้หรือประสบการณ์ตรงนี้สักเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่าตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ อีโก้เยอะก็ได้ หรือมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองค่อนข้างเยอะคนคนนี้นะ จริงๆแล้วเขาอะคิดถึงคุณนะ แต่เขาไม่มีความกล้า ไม่มีความกล้ามันบวกกับความที่เป็นอีโก้ของเขาด้วยค่ะ แหมก็มีต้นคริสต์มาสจะโชว์สักหน่อยเนาะ ก็ล้มจังเลย <laughs> โอเคค่ะ ไม่ค่อยมี pattern อะไรมาตกแต่งให้ทุกคนได้ดูเด้อนะคะ อาจารย์ไม่ค่อยมีหรอก แต่เดี๋ยวจะมีต้นไม้ อาจารย์ชอบธรรมชาตินะ ต้นไม้นะ อืม <laughs> คุยกันไปด้วยเนาะ อ่ะ มาเข้าเรื่องของเราเนาะ ธาตุลมค่ะ ธาตุน้ำค่ะ นะคะ คนคนนี้เป็นคนใจร้อนค่ะ เป็นคนนิ่งสงบสยบปัญหาทุกอย่าง เวลาเขานิ่งก็นิ่งจนน่ากลัวเลย คนคนนี้อ่อนหัดต่อต่อโลกภายนอกเกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรัก เอาใจไม่เก่งนะคะ เอาใจไม่เก่ง แล้วก็มีมีแผนลับ มีเรื่องลับในใจ คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ด้วยก็ได้นะคะ ที่เงียบไปอาจจะไปอยู่กับอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะเขาเป็นคนเจ้าชู้ค่ะ ศุกร์อังคารพุธนะคะ พุธธาตุน้ำค่ะ อังคารธาตุลมค่ะ เปรียบเสมือนดาบค่ะ ชาวราศีตุลเมถุนกุมค่ะนะคะ เน้นย้ำนะ ถ้าใครมาดู สิบสอง ราศีกับวัน ลองดูได้เลยเทียบเคียงของตัวเองได้เลยค่ะ ถ้ามันตรงตามนั้นดีใจด้วยค่ะนะคะ คือเขาน่ะค่อนข้างที่จะเหมือนแบบใจร้อนนะคะ มีความใจร้อน มีความ มีความที่เขาเขาเนี่ยจะเป็นคนใจร้อนค่อนข้างเยอะนั่นแหละค่ะ แต่ว่าความใจร้อนเขาจะไม่ค่อยใช้กับคุณหรอก แล้วก็ไม่ได้มีความมั่นใจตรงนี้มากๆเลย เนี่ยไม่คุยกับคุณใช่ไหม ทะเลาะกับคุณอยู่ใช่ไหมเนี่ย มีเรื่องผิดใจกันอยู่ใช่ไหม คนที่มีอีโก้เนี่ย มีกำแพงของตัวเอง ทำแต่งาน หลงแต่งาน ทำแต่งาน คุณก็ค่อนข้างเบื่อคุณนิ่งดีกว่า เอาอยากทำก็ทำไปดิ นิ่งดีกว่า ไม่อยากที่จะสนใจอะไรแล้วอะคือเหมือนตัวเขาอะก็ไม่ได้ทำตามสัญญงสัญญาอะไรกับคุณเลย เออ ปล่อยให้คุณรอเกอร์เป็น เป็นแม่สายบัวรอเกอร์ปะอะไรแบบเนี้ยมันทำให้มันทำให้เหนื่อยปะมันทำให้เหนื่อยต่อความรู้สึก มันทำให้เหนื่อยต่อความต้องการ มันทำให้เหนื่อยมากๆ และคุณอะอยากที่จะให้เขาเหมือนแบบมีเอฟเฟกต์หรือปฏิกิริยาที่มันมันที่ดีกว่านี้ อยากให้เขาชัดเจนมากกว่านี้ คุณเลือกที่จะนิ่ง แล้วนิ่งเนี่ยมันมีอิทธิพลกับเขามากเลยนะ เชื่อไหมการนิ่งของคุณอะเฮ้ยมันมีอิทธิพลกับเขานะ มันมีอิทธิพลทางใจกับเขา มันมีเลเวลที่มันเป็นเหมือนแบบความคิด ความรู้สึก ความต้องการ หรือสิ่งที่มันกระทำอยู่ตรงเนี้ยนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่มันโหยหา มันเป็นความรู้สึกที่ที่มันต้องการ มันเป็นความรู้สึกที่ที่เรียนรู้ไปด้วยกัน มีกรอบทางความรู้สึก มีความสัมพันธ์ทางความรู้สึก และสิ่งดีๆทางความรู้สึก ที่มันพร้อมที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆ อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็ตามที่มันเกิดเนี่ย ตัวเขาเองอะรู้สึกเหนื่อยกับตัวเองมาก ตอนนี้เขาไม่มีคุณนะคะ จริงเขาอะคิดถึงคุณมากๆนะ เขาแทบจะแบบไม่ไหวแล้วอะความคิดถึงของเขามันพรั่งพรูมากๆ แต่เขาก็ไม่ได้มีความกล้า เดี๋ยวขอรวบรวมความกล้าก่อนได้ไหม เพราะตัวเขาเองอะ <laughs> ไม่ได้บอกรักใครเก่งไง เออ ไม่ได้แบบมันเก่งทุกเรื่องเลยคนคนนี้นะแต่อ่อนหัดมาก ดินค่ะ ดินนะคะ ชาวราศีพฤษภกันมังกรค่ะ เออ นะคะธาตุดินค่ะ จันทร์ พฤหัสค่ะนะคะ คือเหมือนตัวเขาอ่อนหัดต่อโลกเกี่ยวกับเรื่องความรักอะเก่งทุกเรื่องเลยแซ่บทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม แต่เวลาพอเรื่องความรักปุ๊บง้อใครไม่เป็นหรอกเราพูดตรงๆ แล้วบางครั้งใครจะมายุ่ด้วยนะคนแบบเนี้ย เออ ใจร้อนปากแซบเนี่ย มีทั้งดาบนะคะ บทนิ่งก็นิ่งโลกส่วนตัวเยอะ บททำอะไรก็ทำโดยที่บางทีคุณก็เซอร์ไพรส์กับการกระทำเขาเหมือนกันจริงหรือไม่ <laughs> เออ ใช่เนี่ยนะคะ มันเหมือนตัวเขาก็เหมือนแบบ จับต้นชนปลายไม่ถูกทางด้านเรื่องความรักนะ มันไม่มีความกล้าและเขาเนี่ยเหมือนทำให้คุณแบบเสียใจหลายครั้ง เจ้าชู้ไหมเจ้าชู้จับได้หลายครั้งแต่คุณก็ยัง ยังให้อภัยเขาหลายรอบแหละ ครั้งนี้มันสุดจะทนแล้วแหละกับความเจ้าชู้ของเขาใช่ไหมเออ แล้วก็ความนิ่งของเขาหรือความที่เขาเป็นแบบเนี้ยเหมือนตัวคุณบอกโอ๊ยปล่อยไปละอะไรเงี้ยมันมันไม่อยากที่จะเหมือน ศึกษาหรือเรียนรู้แหละอยากทำอะไรก็ทำไปเลย คุณก็จะปีใหม่ละจะคริสต์มาสแล้วคุณก็อยากที่จะเจอสิ่งดีๆบ้าง ไม่ใช่จะมาอยู่สเปะสปะแบบนี้ มันมันเหมือนแบบมันมันไร้ค่าแล้วมันเหมือนการด้อยค่าของตัวเองมากๆเลย มันจะมีอะไรอีกล่ะ ที่ ที่ทำให้ ทั้งตัวคุณและตัวเขาดีขึ้น มันจะมีอะไรอีกล่ะ ที่จะทำให้ตัวเขาเหมือนเหมือนแบบ เพราะตอนนี้บอกได้เลยว่าความกล้าของเขามันหมดไปเลยอะ คือพอมาเจอคุณนิ่งแบบเนี้ย คนที่เคยมั่นใจ แบบอยากจะอะไรแบบเนี้ย คือจริงๆที่ผ่านมาเขาก็รู้นะว่าตัวเขาเป็น The Fool มากเกินไป เขาแทบจะไม่ได้สนใจคุณ ไม่ได้ให้คุณค่ากับคุณ ไม่ได้ให้ความหมายกับคุณเลย ไม่ได้สนใจ อยากทำอะไรก็ทำ อยากคิดอะไรก็คิด อยากพูดอะไรก็พูด ซึ่ง มันเป็นเรื่องไม่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับเขา พอมันเป็นแบบนี้แล้วอะ มันมีโจทย์ทางด้านความรู้สึกหรือโจทย์ทางด้านความรักเกิดขึ้น เอาไว้ได้เลยว่าจริงๆแล้วอะ ไอ้สิ่งที่เขาเป็นแบบเนี้ยมันเกิดจากตัวเขาเอง มันไม่ได้เกิดจากตัวใคร เพราะเขาไม่ได้ระแวดระวัง เพราะเขาไม่ได้ เหมือนตัวเขาอะไม่ได้ไม่ได้เซฟตัวเองไง เออ แล้วเขาเขาก็ไม่คิดว่าคุณจะนิ่งกับเขาแบบนี้ถึงเพียงนี้ การที่การที่คุณนิ่งอะมันอาจจะมี กระบวนการหรือเป้าหมายอะไรบางอย่างที่ทำให้ทั้งคุณและเขาอาจจะเรียนรู้ไปด้วยกันหรืออาจจะเซฟความรู้สึกแบบนี้ไปด้วยกัน คือเขากลัวมากๆเลยตอนนี้เขากลัวเขากลัวใจคุณน่ะเฮ้ยกลัวจังเลยว่าคุณจะไปคุยกับคนอื่นเพราะคุณนิ่งจนน่ากลัวมากๆตอนนี้นะที่คุณนิ่งอะไม่ใช่อะไรจากแรนดอมเนี่ยคุณปล่อยให้เขาแบบเรียนรู้หัวใจเขาเรียนรู้ความต้องการเขาเรียนรู้ความรู้สึกเขาคุณแท้จริงแล้วอะคุณก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้ที่เขาเป็นอย่างเงี้ยตลอดอะมันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้ววันเนี้ยคุณก็ได้เหมือนแบบได้รับบทพิสูจน์ตรงนี้แล้วอะว่าเขาเหมือนตัวเขาอะก็พยายามที่จะศึกษาพยายามที่จะเรียนรู้พยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆแต่ไอ้ตัวเขาเองอะมันก็มันก็เขาเรียกว่าอะไรอะมันก็ไม่ได้มีอะไรทำให้คุณดีขึ้นเลยอะไรแบบเนี้ยตอนนี้เหมือนเขารู้สึกตัวมากนะคะความคิดถึงของเขาเขารู้ตัวเองแล้วว่าจริงๆแล้วถ้าไม่มีคุณอะโอ้โหชีวิตมันเหมือนด้อยค่าตัวเองไปเลยมันไม่มีความสุขเลยอะอยากที่จะบอกรักคุณจริงๆอยากพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณแล้วอยากหยุดทุกอย่างถ้าเจ้าชู้นี้อยากหยุดเดอะ Hierophant ก็คืออยากติดต่อสื่อสารได้แต่ภาวนาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าสายมูต้องมาแล้วคือคนบางคนก็สายมูนะเออให้คุณกลับมาคุยด้วยให้คุณกลับมาเจอคนรักเก่าคุณก็ได้นะจากแรนดอมนี้นะที่บอกไปแล้วนะธาตุน้ำค่ะธาตุลมแล้วก็ธาตุดินนะคะนะคะจันทร์ค่ะพฤหัสค่ะอ่าอังคารค่ะศุกร์ค่ะพุธค่ะได้ค่ะคนพวกนี้นะแล้วก็ถ้าใจร้อนบวกอาทิตย์ไปด้วยนะคะคือคนพวกนี้นะจะเหมือนแบบคนเขาเนี่ยจะเหมือนว่าตอนนี้เขากำลังนิ่งกำลังมีแผนการรับเอายังไงดีเอายังไงดีเอายังไงดีนะจะให้คุณแบบกลับเข้ามาหาเขาหรือคุยกับเขาอะไรแบบนี้ค่ะกำลังรวบรวมเพราะไม่เก่งเก่งแต่ทำงานแต่ไม่เก่งเรื่องความรักเก่งแต่หาเงินแต่ไม่ได้เก่งเรื่องความรักมากนักฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขาไม่ได้เก่งเขาก็ใช้ความพยายามคุณให้โอกาสเขาอยู่แล้วพิสูจน์แค่ปีใหม่นี้นะคะคุณให้โอกาสเขาไม่กี่เดือนเพราะว่าคุณเหนื่อยเพราะว่าคุณก็มีความรู้สึกว่าบางครั้งคุณก็อยากจะคิดว่า <laughs> ฉันอยากจะรักตัวเองมากแล้วคุณนิ่งกันไปอ่ะคุณมันมันพอมันนิ่งแล้วมันบททดสอบเนี้ยมันมันทำให้เหนื่อยมากๆเลยนะเหนื่อยจนแบบมันไม่รู้จะไปยังไงต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ในการที่เขากับคุณจะต้องเจออะไรต่อล่ะและไอ้ด่านทดสอบเนี่ยมันช่างเยอะเหลือเกินแล้วจะต้องทำยังไงต่อมันจะต้องไปยังไงต่อถึงมันจะดีขึ้นคุณกับเขาเขากับคุณอยู่กันยังไงอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนคุณอยากใช้เวลาให้มันมีคุณค่าและมันมีประโยชน์ทำอย่างอื่นบ้าง เมื่อก่อนคุณก็เป็นเหมือนเขา คุณคิดถึงแต่เขาพุ่งเป้าไปแต่เขาไม่ต้องทำอะไรหรอกปีทั้งปีนึกถึงไปไหนเป้าทำอะไรตอนนี้มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เขารับแหละเออเพราะคุณนิ่งอันนี้มีอิทธิพลคนคนที่ชอบกลัวคุณนิ่งค่ะกลัวกลัวใจคุณมากๆเพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่ออร่าดีพลังงานดีหรือสิ่งต่างๆ ตอนนี้นะคะมันเหมือนตัว ตัวคุณนะพูดกับเขาพูดคำ หยุดคำพูดคำหยุดคำอะไรแบบเนี้ย นะคะดีทุกอย่างไงแต่แพ้เรื่องความรักคนคนนี้นะก็จะไม่แพ้ได้ยังไงก็ไม่ได้สนใจใครขนาดนั้นเลเวลที่เขาไม่ได้สนใจ ตัวเขาเองไม่ได้มีสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ กระตือรือร้นเลยอะทางด้านเรื่องความรักอะไรแบบนี้ฉะนั้นไม่แปลกหรอกค่ะที่เขาจะเป็นคนแบบนี้มันก็ไม่แปลกที่เขาจะต้องเจออะไรแบบนี้ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเจอมันก็เพราะตัวเขาเองมันไม่ใช่เพราะตัวใครนะคะอยากฝากบอกไว้เลยว่าเพราะมันตัวเขาเองที่เขาทำตัวเอง หลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำเนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งที่เขาควรที่จะพัฒนาบ้างนะเออไม่ได้พัฒนาเลย <laughs> รู้ตัวแล้วเพิ่งรู้ตัวป่ะคนคนเนี้ยเนี่ยเพิ่งรู้ตัว The Hermit นิ่งจังเลยอ่ะอืมคุณนิ่งจนน่ากลัวจริงๆและเขากำลังจะมีแผนการลับที่จะทำคุณบางดีดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเข้าหาคนรอบข้างของคุณด้วยนะคนคนนี้เข้าหาคนรอบข้างคุณ ดูว่าตัวคุณเป็นยังไงเนาะที่จริงอ่ะแต่กำลังจะรวบรวมความกล้าเนาะแล้วก็ ให้คนข้างๆคุณหรือว่าใครอย่างเงี้ยบอกคนข้อดีข้อเสียของตัวเองบางครั้งเขาไม่รู้ตัวนะว่าข้อเสียเขาอะไรแต่ตอนนี้เขาตาสว่างขึ้นมากแล้วว่าข้อเสียของเขาอะคือไม่ได้สนใจคุณเลย ไม่ได้ดูแลคุณเลยเงียบอยากเงียบก็เงียบอินดี้ไปซะอย่างนั้นอะอยากเฉยก็เฉยอยากไปก็ไปเขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเขาอยากที่จะพัฒนาในใจอะไรที่มันมากกว่านี้ในใจความความรู้สึกหรือความสำคัญเขาอยากที่จะ เหมือนตอบโจทย์ที่มันมากกว่านี้เขาไม่อยากอยู่อย่างนี้ค่ะเขาอยากที่จะพัฒนา โจทย์ของความรักคือเขาอยากจะพัฒนาเขาอยากจะไปเลเวลให้มันไกลเขาไม่อยากหยุดอยู่กับที่เพราะว่าการที่เขาหยุดอยู่กับที่มันเป็นการเหนื่อยมากๆกับตัวเขา มันมีบางมุมที่เขารู้สึกว่าตัวเขา แย่เนาะ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยชีวิตเขาเหมือนเขาก็โทษตัวเขาเองนะว่าไอ้สิ่งที่เขาเจอตรงนี้มันก็คืออาจจะเป็นวิบากกรรมหรืออาจจะเป็นปัญหาของตัวเขาที่เขาทำให้มันเป็นในรูปแบบแบบนี้ค่ะนะคะฉะนั้นบอกได้เลยว่าความรู้สึกความสำคัญหรือใจความทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีกระบวนการของความสำเร็จ ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นโดยปริยายหรือหรือเกิดขึ้นด้วยด้วยตัว ด้วยตัวด้วยตัวเขาเองบอกได้เลยว่า ครั้งเนี้ยมันจะเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยที่เขาเหมือนแบบ <laughs> รวบรวมความกล้าแก นะคะรวบรวมความกล้าที่จะมาหาเธอนะเออเธอกันมาดีดีไม่ได้เล่นเกมสงครามความรักนะแต่มันเป็นความรู้สึกล้วนๆที่เธอ เอ่อต้องการหรือที่เธอแบบ อืมที่เธออยากจะพูด บอกเขาอะไรเงี้ยเนาะ นะคะ มันเหมือนแบบหลาย ๆ อย่าง ที่ที่ที่กำลังที่กำลังเผชิญอยู่ ตอนเนี้ยมันเหมือนแบบ ตัวคุณกำลังที่จะ เลเวลเนี้ยมันเป็นความสำเร็จของคุณแล้ว เพราะคุณไม่เคยเป็นแบบนี้เลย คุณอยากจะ renovate ตัวเองใหม่ ปรับปรุงตัวเองใหม่ ใช่ว่าคุณจะทิ้งเขา แต่คุณไม่ได้ทิ้งเขาหรอก อยากให้เขาปรับปรุงตัว และครั้งนี้มันเป็นเหตุผลที่แบบ เฮ้ย มันใช่เลย เขาอยากปรับปรุงตัว แก้ไข ขอโอกาสจากคุณ เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาอะ อยากคิดถึงคุณมากๆสุดหัวใจเลย แต่ไม่มีความกล้าที่จะทัก จะคุยพูดกับคุณ แต่ครั้งเนี้ยมันเป็นครั้งที่สำคัญมาก ที่ผ่านมาก็ใช้ชีวิตแบบสเปะสปะ ใช้ชีวิตใช้ความบันเทิงเริงใจ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง ใช้แบบแม่บทบริบทของชีวิตไป ตอนนี้ขอพักกายพักใจและก็อยู่กับปัจจุบัน พออยู่กับปัจจุบันแล้วก็มันจะได้มีความสุข เพราะที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้มีความสุข เขามีแต่ความทุกข์ เขางกเงินงกงานงกต่างๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ งกงาน งกเงิน งกต่างๆเลย มันทำให้ รู้สึกว่าตัวเขาเองอะไม่ได้มีอะไรที่พัฒนามากขึ้น โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ มันมีสิ่งต่างๆที่ บวกกับใจความความรู้สึกหรือความสำคัญที่มันมากขึ้น ตัวคุณยิ้มได้เลยเนาะ จงยิ้มได้เลย แล้วก็ จงรู้ได้เลยเลยว่าตัวเขาอะจริงๆแล้วไม่ได้ไปไหนหรอกก็ยังอยู่ที่คุณธาตุลมค่ะนะคะ เป็นคนร้อนแรง เป็นคนทาง คือเขาอะทำงานเก่งมากๆ เขาจนลืมหลงลืมความรักของคุณ ฉะนั้นวันนี้นะคะ โจทย์ของวันนี้ก็คือ จริงๆแล้วอะเขาคิดถึงคุณมากนะ แต่เขาอะแค่ ไม่มีเวลาให้คุณ หรือเขาเป็นคนเงียบ เป็นคนขรึม เป็นคนเก็บความรู้สึก หรือเขาจะดีกับคนอื่นมากๆ หรือเจ้าชู้กับคุณเนี่ย มันเขาอยากให้คุณลบเลือนตรงนี้ไป เขาขอโอกาสหน่อยได้ไหม ครั้งนี้มันจะเป็นครั้งแบบที่เขาอยากจะพัฒนาตัวเองแล้ว เขาอยากที่จะขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอร้องได้ไหม อะไรแบบนี้ค่ะ เขาผ่านมาผ่านมาทางไพ่ยิปซีว่าขอร้อง เขาจะเป็นคนดีและเขาจะไม่เป็นคนที่นอกใจคุณ จะไม่เป็นคนที่เงียบ เป็นคนที่เฉย เป็นคนที่มึนอื่น เพราะว่าเขารู้ว่าจริงๆแล้วหัวใจเขามันอยู่ที่คุณ มันไม่ใช่เป็นที่ใคร ไม่ต้องไปเสาะหาอะไรมากนะคะ จริงๆหัวใจมันอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องไป ไม่ต้องดิ้นรน อยู่ตรงนี้ แล้วก็หยุดอยู่อย่างนี้เถอะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกกับตัวเองไว้ พลังงานนี้ตรงกับคุณค่ะ นะคะ ขอให้พลังงานนี้คุณรับไปเป็นพลังงานบวกนะคะ จริงๆแล้วเขาคิดถึงคุณมากจริงๆ จากแรนดอมนี้ เขากำลังรวบรวมความกล้าค่ะ ที่จะมาพูดกับคุณ เขาไม่มี เขาไม่กล้าหรอก เพราะเขาไม่เก่งทางด้านเรื่องความรัก แต่ครั้งเนี้ย เป็นครั้งที่เขาจะพูดกับคุณ และบอกรักคุณอย่างชัดเจนค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ